ยาย เงินจัก 5,000 แหน่ อีแม่น่ะ ลาวอยากได้เงินจัก 5,000 แหน่ ลาวยืมก่อนหั่นเด้
ลาวสิยืมไปหยัง
บ่รู้ลาวแล้ว ลาวสิยืมไปหยังแล้ว ลาวว่าสิโอนนาให้เจ้าอยู่ ลาวว่าให้แม่เงินก่อนจัก 5,000 แหน่ว่าซั่น
ลาวว่าจั่งซั่นติเฒ่า ลาวสิโอนให้ข่อยเลยน่ะ
แม่น
ว้าว ย่าคือใจดีคักแท้นี่
เอ้า ลาวฮักลูกไผ่ลาวเนาะ
ลาวสิโอนให้ข่อยอีหลีติเฒ่า
แม่น แม่น แม่น
ป๊าด ป๊าด แม่เจ้าแน่นอนเลยเนาะเฒ่าเนาะ
ว้าย อีแม่ตัวข่อยเนาะ ลองซะแล้ว
นี่ล่ะความฝันของข่อยที่ว่าข่อยอยากได้เจ้าเป็นผัวก็ย้อนซี้แหละเฒ่า ข่อยฝันว่าบัดถ้าข่อยได้เจ้าเป็นผัวแล้ว ย่าลาวสิโอนไฮ่โอนนาให้ข่อย
เออ แม่น
สุดยอดเลย ข่อยเล็งไว้ เอ้า สอง สาม สี่ ห้า เอาเฒ่า เอา ให้แท้ๆ ได้ 5,000 น่ะ
ให้ ให้ ให้
จะลืมเด้อ บอกลาวโอนให้ข่อยพร้อมเด้อ
แม่น บ่ลืม บ่ลืม
ว้าย ที่สุดเลย
ครับผม ครับ ครับ คิดฮอดลาวติ เป็นไดล่ะ ลาวสุดยอดเลยติ พ่อใหญ่เพิ่มอ่ะ Yes โธ่ คัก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  เอา
ว้าว
เอา สิบอกลาวดอก สิบอกลาวดอก ปี๊ด พ่อใหญ่
แม่นหยังล่ะ
มื้อคืนนี่ สาวคาราโอเกะว่าเจ้านี่สุดยอดเลยมื้อคืนเนี่ย แจกทิปว่าซั่น เอ้ย หัวแต่เคยเห็นนี่แหละ ติดอันทิปเขาไว้อีก 5,000 พ่อใหญ่ได้ฝากหลานไปให้เขาเดี๋ยวนี้บ่ ฮะ สุดยอดอีหลีมื้อคืนเนี่ย ไอดอลเลยมื้อคืนนี่
แล้วไปคาราโอเกะติเบิด
ไปแล้วมื้อคืนเนี่ยยาย
มึงไปเที่ยวคาราโอเกะติมื้อคืนน่ะ
พากันไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวข่อยถามก่อน ข่อยถามเจ้าก่อน เว้าอยู่นี่ มื้อคืนเจ้าไปเที่ยวคาราโอเกะมาติ ฮะ ไปเที่ยวคาราโอเกะโค
ไปแล้วครับมื้อคืน
ป๊าด ลีลาเด็ด แจกทิปพร้อม หน้าเวทีนี่บ่มีไผคือแม่นบ่ หือ สาวคาราโอเกะก็สุดยอดติ เจ้าก็สุดยอดติ ป๊าด เดี๋ยว ข่อยข้องใจอีกเทื่อนึง
ฮะ
เจ้ามาเอาเงิน 5,000 เนี่ย เจ้าไปให้สาวคาราโอเกะติ เจ้าบ่ได้เอาไปให้แม่เจ้านะ เจ้าบ่ได้ไปให้ย่าติ
บ่
ฮะ
ก็ไปให้แม่ตั๊ว
แม่ใด แม่ทุนหัวติ ผากไร้ใจไร้ไตมึงเอ้ย ผีบ่อยากมึงเลยเนาะ มึงคิดออกเนาะ มึงคิดว่ามึงสิได้สิแตกข้าวแลงบ่มื้อนี้เหรอ มึงคิดว่ามึงสิได้นอนในบ้านบ่ มึงจะนอนนอกบ้านแท้ๆ ล่ะ มึงคิดว่ากูสิยอมมึงบ่ เงิน 5,000 แสนมาเดี๋ยวนี้ ฮะ อยู่ไสเงิน 5,000 น่ะ กูถามกันน่ะ ฮะ มึงสิเอามาบ่ หือ มึงสิกินบ่ไปเหรอ บัดนี้
บ่ บ่กิน
แล้วบัดทีนี้มึงคิดว่ามึงสิได้นอนบ้านบ่ กูสิบ่ให้มึงนอนบ้านเลยบัดนี้ ป๊าด กูมาสูนใจ โอ๊ย กูอดบ่ได้ดอก กูอดบ่ได้ บักพากน้อยมึง หือ ป๊าด มาตั๋วเอาเงินกู บัดได๋แท้ๆ มันมาตั๋วเอาเงินกู มันสิเอาไปแจกสาวคาราโอเกะพะนะ 5,000 ว่าแม่ย่ามาเอาพะนะ กูก็หลงดีใจ กูว่ากูสิได้มูล บัดใดมันมาตั๋วกู เอ้ย บักพากไร้ไส้มึงเลยเนาะ